ไม่ทีนี้ผู้มีบุญก็ ถูก มหาชนตำหนินะ ท่านทำกรรมหนักเสียแล้ว คนนี้ก็บอกท่านนะทำกรรมหนักเสียแล้วลืมได้ยังไงตำหนิอย่างเดียวแต่ไม่มีใครช่วยเลยนะ <laughs> ไม่มีใครยอมแบ่งพระให้เลยแต่แต่ตำหนิว่าท่านทำกรรมหนักท่านทำกรรมหนักท่านทำกรรมหนัก โอ้โห จากปลื้มเริ่มแป้วแล้ว แป้ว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 ลง ในที่สุดก็ อันนี้แล้วกัน ข้าพเจ้ามีวิธีอยู่ จะบอกให้ท่าน แต่ว่า ข้าพเจ้าจะบอกท่านพรุ่งนี้นะ เพราะว่าวันนี้หมดเวลาแล้ว <laughs> ตกลงไหม ตกลง ก็คือพรุ่งนี้นะ <laughs> สำหรับคืนนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์พระรัตนตรัยจ้า
ธุรกิจกับจิตใจ พัฒนาไปด้วยกัน ทานศีลภาวนาทุกวัน นี่แหละชีวิตฉัน เป็นชีวิตนักปฏิบัติธรรม